โกเซมฟาร์ม
ครับครับ
นะฮะพัฒนาโดยทางอั่งเปาฟาร์ม
ครับครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะมาดราม่าอีกนะคุณผู้ชมเก่งกับเก่งเขาเจอกัน
ครับ
เพียงแต่ว่าทางมันถูกทางกันอะ
ครับ ครับครับ
ไม่ถูกทางถูกคอด้วย
<laughs>
<laughs> ขออนุญาตนะ
โดนคอก่อน
เรื่องของเจ้าวิกเตอร์นี่ทางถนัดครับอะไรฮะ
ก็ชอบไก่ลอยลอยหน้าเป็นไก่ชอบชนล่างแล้วเปิดขึ้นบน ถ้าได้ตำแหน่งแผลที่ถนัดก็คือตา ครับ
ครับผม
มันจะเป็นไก่ลอดแล้วเตะแล้วเตะเข้าเบ้าตาอย่างเดียวเลยครับ
แต่วันนั้นที่จะเห็นชัดหมุนติ้วเนี่ย
หูครับ
น่าจะเป็นกึ่งนะ
กึ่ง
กึ่งช่วงบินและประสานแต่ผมชอบตรงที่ว่า
ครับ
เวลาเขาบินเนี่ยประสานแข้งเนี่ยแข้งจะเข้าโดนเต็มเต็มเน้นเน้น
เข้า ชุดนี้จะเป็นแบบนั้นหมดถ้าประสานแข้งเราจะโดนก่อนเราจะได้แข้งนี้ ชุดนี้
เป๊ะก่อนเลย
ครับ
หยิกหน้าหงอนกูก็เตะก่อน
ใช่
แล้วก็ไม่เข้ากูเข้าเอง
ใช่มันเป็นไก่อย่างนั้นครับบุกได้ถอยได้
ครับผม และเป็นจังหวะคู่ชนด้วยเหตุที่เขาก็เป็นแผลหูแผลตา
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้เข้าทางวิกเตอร์
ครับครับ
อันนั้นเป็นเรื่องของเกมนะฮะเป็นเกม
ครับครับครับ
ผลแล้วมาเข้าเป็นไปตามสภาพครับผม
ครับ ครับ
ผมได้พูดคุยกับทางผมเรียกอาจารย์แนทนะปอปานเพชรเขาก็บอก
ครับครับจะแนก
โอ้ เราโดนก่อน
อ่า
เข้าไปก็โดนก่อนทุกที
ครับ
นะฮะโอเคผมว่าก็เป็นไปตาม
ครับ
ขั้นตอนเนาะแต่อย่างว่าครับผมวิกเตอร์มันเก็บอันกว่ามาเดี๋ยวก็มีเนี่ยแหละไฟเนี่ยแหละ
ครับ ใช่ ใช่ใช่นานสุด แนก
ครับผมเสร็จปุ๊บบอกจะชนต่อ
ครับ
ทำไมถึงย้ายค่าย
ก็กลางคืนกลับมามีซุ้มใหญ่ติดต่อทางสนามมาว่าจะให้เปิดราคา ผมก็เลยเปิดไป4 ล้าน
ครับผม
ก็เปิดแบบไม่อยากจะขายครับก็เปิดไป4 ล้าน แล้วก็ ตอนเช้า ช่วงสายๆก็มีทางผู้ใหญ่แบงค์
ครับผม
ติดต่อมาครับก็เลยดีลกันไม่กี่คำครับ ก็จบ
ขยับได้นิดหน่อยก็เป็น
ครับ3,700,000 บาท
3,700,000 บาท
ครับ
นี่ครับผมก็ห่างกันไปประมาณ2 วัน 3 วันเนาะครับผมแล้วก็มีข่าวมา
ครับครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่น่าจะแค่2 วันเองแหละ
2 วันครับ 2วัน
2 วันแหละ
2วันดีลจบ
เว้นวรรควันหนึ่งอีกวันหนึ่งก็ดิวจบเลย
อ่า ครับใช่
โอ้โหข่าวขึ้นเต็ม TikTok เลย
ใช่ครับ
ผมกำลังนั่งตัด คลิปเจ้าวิกเตอร์อยู่เลย
ครับครับ
ตัดยก1เสร็จตัดยก2เสร็จ คราวนี้ก็มาตัดไฮไลท์ที่พี่น้องเห็นนะที่ผมเผยแพร่ไปโอ้โหคนดูเยอะมาก
ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นวะ
อ่า
เอ้าวิกเตอร์ย้ายเหรอ
<laughs> ครับ
โอ้เพิ่งตัดเสร็จเอง
เลยย้าย
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ครับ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 
ผมก็ทาง เสี่ยเฉิมนะผมก็ได้ทักทายคุยตอนเขาไลฟ์สดใน TikTok เสี่ยเฉิมบอกว่า เขาเปิดไว้4 ล้านพี่น้อย ออกมาก็ลดได้เหลือ
3 ล้าน 7
3 ล้าน 7ก็โอเคนะเวลานี้ทำไม่ใช่ราคานี้ ผมว่าถือว่าเป็นสูงที่สุดนะ
ครับ มันก็สมควรกับนั่นแหละครับผมก็ แล้วใจจริงๆนะครับตั้งแต่กลางคืนน่ะมีซุ้มใหญ่ทางชลบุรีติดต่อมา
อืม
ก็ยังไม่จบแต่ตอนเช้าผมนั่งนึกดูทำไมเสี่ยเฉิมไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่โทรหาผม
อ่าฮะ
ผมอยากให้วิกเตอร์ไปอยู่กับเสี่ยเฉิม
อืม
ในความรู้สึกผมอ่ะเพราะว่าเราอยากให้มันพักถ้าจะพักจริงๆอ่ะอยากให้มันอยู่ในฟาร์มที่เป็นมาตรฐาน
ครับ อืม อืม
อยากให้มันอยู่ใน
แล้วก็มีคลังแม่พันธุ์เนาะ
มีแม่พันธุ์ที่ จะส่งต่อผลงานได้ ปีหน้าเนี่ยได้เล่นลูกมันครับเพราะพ่อเนี่ยวิกเตอร์เนี่ยมันเป็นการพัฒนาแบบที่นิ่งมาแล้วครับ
อืม อืม มันเป็นพม่ายุคใหม่แล้ว
แค่เอาไปใส่แม่น่ะ และชนเชิงได้ด้วยสายหลักมันนะครับ
อืม
ก็คือสายเลือดพวกผมมันติดเป็นสายชนเชิงอยู่แล้ว
บีดได้ทั้งพม่าชนเชิงและพม่าชนมา
ครับครับแล้วก็ดูก กระเดี่ยวมันดีครับเพราะกระดูกโครงสร้างมันดีมาก
อืม หล่อ
รอ
ทรงหล่อ
ครับ
หงอนชี้เลย
ใช่
ตามพันธุกรรมนะพันธุกรรมเบื้องต้นเจ้ามหานครก็หงอนวันนี้แต่ว่าตัวทาง
ใช่ใช่ ครับ ใช่
เยียพยักก็หงอน
ครับ
จะแหลมๆหน่อยอ่ะพอนุปุ๊บเอ๊ะเยียพยักยังไงก็เมื่อกี้อย่างที่คุยนะ
ครับ ครับ
ปู่เขา
ใช่ใช่
เป็นเจ้า
นินพยัคฆ์
นิ นพยัก
ครับ
นี่พ่อก็เป็นเยียพยัก
ครับ
เสือดำไทสัน
ครับ
แม่ก็จะเป็นสายลูกสาวของมหานคร
ใช่ครับ
ครับผมพัฒนามาเป็นรุ่นก็มาเป็นรุ่นลูกคือเจ้าโรเบิร์ต
โรเบิร์ต
ดีกรีแชมป์ล้านสองถ้วย
ต้อง ครับ
โรเบิร์ตนี่แชมป์เงินล้านจาก